สวัสดีครับทุกท่านครับผมปรเมศ จันทร์ศรีรับกลับเข้าสู่ Call of Duty Modern Warfare ทู นะฮะ วันนี้เรามากันแบบแปลกสักนิดหนึ่งคือถ้าเกิดใครหลาย ๆ คนได้ติดตามช่องผมก็จะพอทราบว่าตอนนี้ผมลง raid ในรูปแบบของไลฟ์หรือว่า long video นะฮะ หลักๆที่ต้องการจะให้เป็นอย่างนั้นเนื่องจากว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่ามันจริง ๆ อาจจะไม่ยากแต่ว่าแบบผมใช้เวลากับมันนานเหลือเกิน หรือว่าผม struggle กับส่วนไหนของเกมนะฮะ ก็เนื่องจากว่าใน อี พี สาม ที่เคยอัพขึ้นเป็น long take วิดีโอของช่องตอนนั้นไฟล์มันเสียนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่อัด long take ใหม่ แล้วก็ทำมาเป็นในรูปแบบของไกด์ไปเลยจะดีกว่านะ เอาจริงๆแล้ว raid นี้ถือว่าง่ายในระดับที่แบบง่ายมากๆนะครับ แต่ว่าก็จะมีหลายๆส่วนที่อาจจะ struggle นิดนึง หรือว่ามี puzzle ที่แบบอาจจะสงสัยหรือมีเทคนิคอะไรที่ผมมีความรู้สึกว่าจะย่นเวลาของการทำ raid ให้มันสั้นลงบ้าง วันนี้ก็จะมานำเสนอกันนะฮะ ขั้นตอนทีละขั้นทีละส่วน เรียกได้ว่าดูกันแบบเปิดพร้อมกับเล่นไปด้วยก็ผ่านกันได้ง่ายเลย ผมขอข้ามในส่วนของเนื้อเรื่องและ cutscene ไปก่อนแล้วกันนะ เพื่อที่จะไม่ spoil ใครที่กำลังรับชมอยู่ หรือว่ายังไม่ได้ติดตามเนื้อเรื่องอะไรนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับสำหรับ raid อี พี สาม เราจะอยู่ใน Tunnel แล้วหลังจากนั้นเราก็กำจัดศัตรูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนเจอกับหลุมขนาดยักษ์นะฮะที่เหมือนคล้ายๆกันกับจุดปล่อยจรวดนะครับแล้วก็จะมี elevator อยู่ตรงกลาง ให้กดเรียกตัว elevator ขึ้นมานะครับแล้วหลังจากนั้นก็กดปุ่มให้มันหย่อนลงไปเรื่อยๆนะครับในจุดนี้จะต้องการคนที่อยู่กดเพื่อให้มันลงไปข้างล่างด้วย หนึ่ง คนนะครับก่อนที่จะกระโดดลงไปอยู่ที่ตัว elevator ก็อย่างที่เห็นนะครับผมโดดลงไปตายแล้วครั้งหนึ่งเหมือนกันก็ยังไงระมัดระวังตอนกระโดดกันด้วย หลังจากที่เราลงไปได้ไม่กี่ชั้นตัว elevator ก็จะหยุดนะฮะให้เรากระโดดลงมายังส่วนฝั่งใดก็ได้นะครับ มันจะเป็นส่วนชั้นที่ต่ำลงไปประมาณชั้นหนึ่งประมาณ ห้าหก เมตรอะไรประมาณนี้นะโดดลงไปไม่ตาย ก็ให้ทำการวิ่งหาสวิตช์คัทเอาท์นะครับสับไฟให้เข้าไปเลี้ยงตัว elevator แล้วลงไปต่อ หลังจากลงไปได้ไม่กี่ชั้นลิฟต์ก็จะหยุดอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว แต่การจะไปสับคัทเอาท์ไฟในรอบนี้จำเป็นจะต้องมี chainsaw ด้วยนะครับ นี่จะเป็นหนึ่งใน weapon ใหม่นะฮะที่เอาจริงๆผมยังไม่เคยลองว่ามันเอาไปฟัน bot ได้หรือเปล่านะ แต่ว่าเอาเป็นว่าไม่ไม่ลองแล้วกันนะฮะ ไอเทมนี้มันจะกิน weapon slot ไป หนึ่ง ช่องนะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจดูนะฮะว่าจังหวะนี้จะโยน secondary หรือ primary weapon ดูนะครับ ผมอาจจะลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่งแต่เอาจริงๆแล้วพอไปถึงแล้วมันสังเกตได้ง่ายๆนะฮะ คือเวลาลิฟต์มันหยุดเนี่ยมันจะอยู่หน้าทางเข้าของทั้งสองฝั่งพอดีนะฮะ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นจุดที่มี armor box แล้วก็ประตูที่ล็อกอยู่นะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นจุดที่มี chainsaw วางอยู่บนโต๊ะแบบเห็นได้ชัดเจนเลยนะ รวมไปถึงมี armor box วางอยู่ด้วย ก็ให้ผู้เล่นคนหนึ่งไปหยิบ chainsaw มานะครับ แล้วก็ไปยังอีกฝั่งหนึ่งนั่นเอง จะต้องเหลาประตูด้วยกัน สอง บานนะฮะ อย่างต่ำจนกว่าจะไปถึงตัวคัทเอาท์สับไฟได้ นะจุดนี้เข้าใจกันได้ง่ายๆนะฮะผู้เล่น chainsaw ก็กด Interact ค้างไปนะฮะผู้เล่นอีก สอง คนก็ช่วยกันคุ้มกันคนที่กำลังเลื่อยประตูอยู่ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมนะฮะสับคัทเอาท์จ่ายไฟไปให้ Elevator แล้วก็วิ่งกลับไปที่ Elevator เหมือนเดิม ก็เรียกได้ว่าจะถือว่าเสร็จ session นี้นะฮะในส่วนของ part Elevator เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปถึงตรงก้นหลุมแล้ว แล้วก็ไปยัง session ถัดไป จุดนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เพราะมันเป็นทางที่แบบเรียกได้ว่าให้เดินไปตรงๆนะฮะไม่ได้มีแยกไปทางไหนอย่างใด ก็ยังไงให้ระมัดระวังในส่วนของกับดักระเบิดนะฮะ พักหายใจหายคอใช้ field upgrade กันใครพกอาชีพอะไรมาก็ลองสนับสนุนกันดู หลังจากไปจนถึงสุดทางแล้วจะมีห้องหนึ่งที่มีสวิตช์อยู่ด้านหน้านะฮะให้กดค้างแล้วก็ลากเจ้าตัวเหมือนกับตู้เก็บอุปกรณ์เครื่องมือช่างซ่อมรถยนต์นะฮะออกมาจากประตูคือที่เห็นภายในวิดีโอเนี่ยคือผมอาจจะ retry กันหลายรอบแล้วเกมมันก็เลยให้ข้ามในส่วนตรงนี้ไปโดยจำเป็นไม่ต้องทำอีกนะฮะก็ให้ลากมาชิดกำแพงฝั่งตรงข้ามแล้วก็ปีนข้ามขึ้นมานั่นเองนะห้องนี้นะครับมันจะมี loadout ให้เราใช้มี plate ให้เราเก็บมี Tactical และ Non Lethal ให้เลือกมากมายตามสบายเลยนะครับเพราะว่าห้องถัดไปนั้นค่อนข้างจะเดือดในระดับหนึ่งหากใครเล่น DMZ น่าจะจำห้องนี้ได้ดีนะฮะห้องนี้คือ Alpha Cluster ที่อยู่ใน Koschei Complex นะฮะด้านล่างของ Al Mazrah นอกเหนือไปจากความมืดแล้วการมองเห็นอะไรที่ยากแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรท้าทายเท่าไหร่นะจุดจุดนี้นะฮะหลักๆแล้วผู้เล่นจะต้องค่อยๆฆ่าบอทไปทีละ wave ทีละ wave นะฮะแล้วก็เดินไปเรื่อยๆตามพื้นที่ของห้องนะฮะบอทถึงจะเกิดมาเพิ่มนะครับแล้วก็ด้านในสุดของห้องนั้นจะเป็นบอสที่ถือ Grenade Launcher ก็ไม่มีอะไรนะฮะเคลียร์ห้องให้เรียบร้อยแล้วก็ไปยังพื้นที่ด้านในสุดของห้อง Alpha Cluster หลังจากนั้นเราจะต้องทำการสับเขาเอาไฟสำหรับห้องนี้นะฮะก็ตัวสวิตช์นั้นจะอยู่ด้านในสุดซ้ายมือนะฮะของห้องพอเรากดจ่ายไฟแล้วมันจะมีสายไฟบางเส้นที่มันชำรุดนะครับแล้วก็แช่อยู่ในน้ำนะครับนั่นทำให้ตอนนี้พื้นห้องทั้งหมดของ Alpha Cluster นั้นจะมีสายฟ้าลัดวงจรอยู่ผู้เล่นสามารถลงไปได้นะฮะแต่ว่าจะโดนช็อตเลือดลดแล้วก็เดินช้าลงด้วยนะฮะถ้าแช่เป็นระยะเวลาที่นานก็จะตายด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่เราจะเคลื่อนที่ในห้องนี้ได้นั้นจะต้องเคลื่อนที่ผ่านตัวตู้เอกสารหรือว่าโต๊ะทำงานที่มันวางอยู่เกลื่อนเต็มไปหมดทั้งห้องนี้นะฮะทีนี้เราก็จะมาถึงจุดที่เรียกได้ว่าจะกินเวลาที่สุดใน Raid อี พี สามนี้แล้วหลังจากเปิดไฟเสร็จนะฮะให้เราไปกดเครื่อง generate new security code นะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือใกล้ๆกับ switch cutout นั่นแหละหลังจากนั้นมันจะมีเลขชุดสิบห้าหลักขึ้นมาซึ่งเลขพวกนี้เราจะต้องไปกดตามจุด station ต่างๆที่อยู่ใน Alpha Cluster ตามลำดับและตามในระยะเวลาที่มันกำหนดนะฮะ เพื่อที่จะให้ทุกๆคนเห็นเห็นภาพ เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนไปเป็นภาพนิ่ง รูปภาพของห้อง map นี้นะฮะ รวมไปถึงจุดกด station ต่างๆด้วย อย่างที่เห็นในรูปนะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาจากทางซ้ายบนสุดนะครับของ Alpha Cluster หลังจากนั้นเราก็ไล่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ จนถึงจุดที่เราสับสวิตช์ไฟ แล้วก็มีเครื่อง generate code นะครับ และภายในห้องก็จะมีป้ายตัวเลขตัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็คอมอยู่ด้านหน้าป้ายเลขต่างๆ อยู่ทั้งหมด สิบ เครื่องด้วยกัน เราจะต้องแบ่งหน้าที่ แบ่งพื้นที่กันสลับไปเพื่อกดเลขต่างๆนะฮะ ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม และ สี่ จะมีผู้เล่น หนึ่ง คน ประจำพื้นที่ดังกล่าวตรงนี้เพื่อวิ่งไล่กดเลขทั้ง สี่ ตัว ศูนย์ ห้า หก ก็จะเป็นอีกผู้เล่นหนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ก็จะเป็นอีกผู้เล่นหนึ่งประมาณนี้นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างสมมุติขึ้นมานะฮะ หลังจากแบ่งพื้นที่กันเสร็จแล้วก็จะมาถึงในส่วนของการอ่านค่าตัวเลขแล้วก็แบ่งหน้าที่แบ่งจังหวะกันนะครับ ตัวเลขชุด สิบห้า ตัวที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้มันเป็นอันเดียวกับที่อยู่ในวิดีโอนะฮะแต่ผมถ่ายมาแล้วภาพมันอาจจะเบลอนิดนึง แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า เก้า สอง หนึ่ง สาม หก สี่ สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สมมุติว่าผู้เล่นคนหนึ่งจะรับผิดชอบกด เจ็ด แปด และ เก้า เพราะงั้นเวลาอ่านค่าผู้เล่นคนนี้ก็จะสังเกตว่าจะต้องวิ่งไป แปด ไป เจ็ด ไป เก้า ไป หก แล้วก็ไป เก้า อีกเขาก็จะรู้ว่าเขาจะต้องวิ่งไปตรงไหนบ้างครับ เพื่อให้แบ่งหน้าที่กันแล้วก็กระจายกำลังกันไปกดให้อย่างทันเวลา แต่ณตอนนี้ที่เห็นในวิดีโอนะครับผมมีเลขหกมาด้วย นั่นเพราะอะไร นั่นเพราะว่าผู้เล่นที่รับผิดชอบ สาม เลขนี้วิ่งเพียงไม่กี่เลขเท่านั้น แล้วมันง่ายมากๆก็คือมีแค่กด แปด กับ เก้า เอง เพราะฉะนั้นก็เลยรับบทวิ่งไปกด หก ด้วยอีกคนประมาณนี้ เพราะงั้นหลักๆแล้วหัวใจสำคัญในการผ่านห้องนี้นะฮะหนึ่งคือแบ่งหน้าที่ให้ลงตัว สอง อ่านค่าเลขให้ถูกต้องและจดจำเอาไว้ และสุดท้ายคือมีเลขที่รับผิดชอบไม่ติดกัน ตรงนี้หลายคนอาจจะไม่เข้าใจ ผมจะยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกัน สมมุติว่าผู้เล่นที่รับผิดชอบกด เจ็ด แปด และ เก้า หากมีเลขที่อยู่ใน สิบห้า หลักนี้นะครับ มี เจ็ด และ เก้า แบบนี้ ควรจะรีเซ็ตเลขทั้ง สิบห้า หลักทิ้งเพื่อหาชุดเลขใหม่ เหตุผลนั่นก็เพราะว่าจะมีผู้เล่นคนหนึ่งที่จะต้องกดเลข station สอง อันติดกัน และเป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลกัน ยกตัวอย่างก็คือเป็น เจ็ด และ เก้า ที่มันอยู่ห่างกันพอสมควรนะฮะ คนคนนั้นจะต้องกดและก็วิ่งไปกดอีกเครื่องหนึ่งด้วยตัวคนเดียว ซึ่งมันอาจจะทำให้วิ่งไปกดไม่ทันตามระยะเวลาที่มันให้มา เพราะงั้นขั้นตอนการอ่านเลขนั้นเป็นอะไรที่สำคัญมากครับ พยายาม gen เลขมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจนะฮะ พอพอใจเสร็จปั๊บ เราก็ค่อยมาแบ่งจังหวะการวิ่งไปกด การไป station นู้นกลับมา station นี้ หรือไปช่วย station คนอื่นได้ยังไงบ้าง จะทำให้การเตรียมตัวก่อนเริ่มกดนั้นเป็นอะไรที่ smooth มากๆ และสุดท้ายนะฮะพอคิดจะเริ่มกดกันแล้ว มีกฎหลักข้อเดียวเลยนะครับ ก็คือกดก็ต่อเมื่อสัญญาณมันกระพริบทีๆหรือก็คือใกล้จะหมดเวลาแล้ว ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปเป็นห่วงคนอื่นว่าไปถึงจุดที่จะต้องกดหรือยัง ไม่มีประโยชน์ที่เราจะรีบกดก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น เรามีหน้าที่กดเลขไหน ให้ไปประจำยังจุดที่จำเป็นจะต้องกด ส่วนคนที่พอมาถึงแล้วสามารถกดเลขได้แล้ว ถ่วงเวลาไว้ครับ ให้มัน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนที่มันตืดตืดตืดแล้วเราค่อยกดครับ เพื่อให้ผู้เล่นคนอื่นเขามีเวลาไปประจำเลข station ถัดๆไปของเขา หลังจากที่เรากดเลขครบทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ให้ไปรวมกันยังจุดด้านในสุดนะครับ จะสามารถกดสวิตช์หน้าประตูใหญ่ประตูหนึ่งได้นะฮะ แล้วก็จะไปยัง session ถัดไป ในจุดนี้นะฮะ แนะนำให้ชิดขวาทันทีที่เข้าไปยังห้องถัดไปนะครับ เพราะว่า bot ใน wave แรกจะมาจากทางซ้าย และหลังจากนั้น bot จะเปิดประตูที่อยู่ทางขวาสุดของห้อง โดยจะ smoke เป็นสัญญาณเตือนนะฮะ พอเห็น smoke ปั๊บให้วิ่งเข้าห้องไปเลยนะครับ เราจะอยู่ในห้องน้ำที่เอาง่ายๆ เรียกได้ว่าหลังชนกำแพงก็คือเราจะไม่โดนตุ๋ยจากข้างหลังนั่นเอง เราจะแค่รับ bot จากทางด้านหน้านะฮะ ก็จะเป็นวิธีที่รับมือกับห้องนี้ที่จะมี Juggernaut แล้วก็มี bot ที่ใส่เกราะเข้ามาแบบค่อนข้างจะเยอะในระดับหนึ่ง หลังจากเคลียร์ bot ทั้งหมดแล้วก็ประตูไปยัง session ถัดไปก็จะเปิดนะฮะ หลังจากเดินไปสักพักหนึ่งเราก็เจอไอ้เจ้าลิ้นชักอุปกรณ์เคลื่อนที่ได้นี่นะฮะ ให้เราลากมันเป็นตัว U นะครับ ก็คือจะเป็นทาง U-turn ตรงนี้ เปลี่ยนมุมการลากนะฮะ แล้วก็ผลักมันมาเรื่อยๆ จนสุดของปลายทางเนี่ยมันจะมีประตูหนึ่งที่เราจะต้องกดปุ่มค้างเพื่อที่จะเปิดประตูให้เราลากเจ้านี้เข้าไปนะฮะ แล้วมันมีสองทางด้วยกันนะฮะ ก็คือเราจะวางเจ้าตัวลากเนี้ยไว้ตรงประตูแล้วก็กดปล่อยประตูเพื่อก้มข้ามผ่านเข้าไปก็ได้ หรือจะมุดไปอีกทางหนึ่งเพื่อไปยังห้องดังกล่าวเหมือนกันก็ได้นะฮะ ยังไงก็จะต้องมาห้องนี้อยู่ดี แต่แค่จะต้องมีเจ้าเนี่ยเพื่อปีนขึ้นไปข้างบนนะฮะ ยังไงก็ต้องทำวิธีนั้นเฉยๆ หลังจากขึ้นมาเราจะเจอท่อที่มีแก๊สรั่วพ่นไฟนะครับ ก็ถ้าโดนก็คือตายเลย ส่วนห้องถัดไปก็จะเป็นห้องที่มีกับระเบิดเต็มไปหมดนะครับ ก็วิธีผ่านห้องนี้ก็คือกระโดดไปบนชั้นบนสุดของ ของต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น shelf หรือว่าโฟล์คลิฟต์นะครับ หากมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งโดนสายกับระเบิดก็จะ down กันยกทีมเลย หลังจากนั้นก็เดินมาตามทางไปเรื่อยๆนะครับ จะเจอจุดที่เราจะต้องดำน้ำนะครับ แล้วก็มุดเข้าไปยังอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น session สุดท้ายของ Raid อี พี สาม แล้ว จะเป็นห้องโถงใหญ่ๆที่มีเรือดำน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ให้เคลียร์ bot รอบๆห้องนี้เรียบร้อยก่อน แล้วก็หลังจากนั้นจะสังเกตได้ว่ามันจะมีประตูอยู่ทางด้านซ้ายสุดของห้องนะครับ ตอนที่เราเข้ามาด้านในก็จะมีไอ้ลิ้นชักนี่อีกแล้วนะครับ ให้ทำการลากออกไป วางไว้บริเวณกลางๆห้องที่มันจะมีผนังมองลอดผ่านไปได้นะฮะเราจะเห็นว่ามีท่อสีแดงกับสีเหลืองอยู่ จุดนี้เราจำเป็นจะต้องแบ่งหน้าที่กันนะครับ สองคนอยู่ตรงวาล์วของทั้งสองสีนะฮะ และอีกคนหนึ่งอยู่ตรงกลางเครื่องคอนโซล สิ่งที่เกมให้เราต้องการทำตอนนี้ก็คือหมุนวาล์วทั้งสองอันให้ได้ระดับแรงดันที่เท่าๆกันนะฮะ เราจะรู้ว่ามันเท่ากันได้หรือไม่ คนที่อยู่ตรงกลางจะเป็นคนบอกนะฮะว่ามันมีสวิตช์ไฟสีเขียวเด้งขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดอยู่ในจุดไหน ถือว่าถูกต้องก็ให้บอกนะครับว่าสมมุติสีแดงถึงแล้วก็ให้คนที่กดวาล์วสีแดงนั้นผ่อนขึ้นผ่อนลงนะฮะส่วนอีกด้านหนึ่งถ้ายังไม่ถึงก็กดเร่งขึ้นไปเรื่อยๆให้มันถึงใกล้ๆกันนะฮะถ้าเกิดถึงจุดที่มันความดันเท่ากันแล้ว แล้วมีสีเขียวขึ้นพร้อมกัน คนที่อยู่ตรงกลางคอนโซลก็ให้กดปุ่ม Interact เพื่อกดปุ่มฮะหลังจากนั้นระดับน้ำภายในห้องมันก็จะสูงขึ้น หลังจากนั้นเราจะต้องทำขั้นตอนนี้อีกหนึ่งครั้งนะฮะ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีท่อสีแดงที่จะต้องใช้ลิ้นชักเคลื่อนที่นะครับ เพราะว่าวาล์วมันอยู่สูง ส่วนสีเหลืองนั้นวาล์วมันอยู่ใต้น้ำเพราะฉะนั้นเราจะให้ผู้เล่นที่เป็นคนรับผิดชอบกดวาล์วแดงกดไปก่อนนะฮะ ส่วนผู้เล่นที่อยู่ตรงคอนโซลก็มีหน้าที่กำกับบอกนะฮะอ่ะสมมุติว่าคนกดวาล์วแดงนั้นแรงดันได้ที่ละ คนที่จะต้องกดวาล์วเหลืองเริ่มดำน้ำลงไปกดได้เลยนะฮะ ส่วนคนกดวาล์วแดงก็พยายามเลี้ยงแรงดันเอาไว้นะฮะ และก็เหมือนเดิมนะครับ พอแรงดันมันเข้ากัน ไฟสีเขียวเด้งขึ้นมาก็ให้ทำการกดนะฮะ หลังจากนั้นก็จะมี bot spawn เข้ามาเพิ่มนะครับ แล้วก็มีบอส grenade launcher ด้วยเหมือนเดิมนะฮะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือเครนที่อยู่ตรงคอนโซลนั้นจะสามารถทำงานได้แล้วนะฮะ ให้ผู้เล่น สอง คนขึ้นไปอยู่บนเครนนะครับ แล้วก็คนหนึ่งควบคุมเครน ให้หันไปยังซ้ายสุดนะครับ เพื่อที่ สอง ผู้เล่นจะสามารถกระโดดขึ้นไปยังห้องเล็กๆ ตรงนั้นได้นะครับ เพื่อเก็บ ซี โฟร์ ขึ้นมา หลังจากนั้นก็ให้เลื่อนเครนกลับมาไปทางขวาสักนิดนึงนะครับ มันจะเป็นจุดหนึ่งที่อยู่เหนือหัวผู้เล่นเลยหากที่ยืนอยู่บนเครน ก็ให้เขาไปแปะ ซี โฟร์ เพื่อทำลายแคทวอล์กและผู้เล่นก็จะสามารถปีนขึ้นไปบนนั้นได้ ณ จุดนี้เรียกได้ว่าเป็น home stretch แล้วนะฮะ อีกนิดเดียวจะจบแล้วนะครับผมก็จะเป็น session ที่จะต้องตัดประตูอีกแล้วนะครับ ก็จะมีประตูให้ตัดกันทั้งหมด สาม บานด้วยกันนะฮะสองประตูแรกจะอยู่ตรงแคทวอล์กนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ คนหนึ่งตัดอีก สอง คนช่วยกันคุ้มกัน ตัว chainsaw ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ชั้นบนนะครับ ก็วิ่งขึ้นไปนิดนึงนะครับ ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่ ขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้เป็นคนเก็บเอง แล้วก็ไม่ได้โชว์ในวิดีโอนะฮะ แต่คิดว่าหาไม่ยากหรอก เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้นะฮะ เป็นของสำคัญมากๆเลย และหลายคนอาจจะสังเกตได้ในวิดีโอนะว่าผมลองใช้ชุดเกราะของ Assault แล้ว แล้วมันหายไปเลยทันทีนะฮะ ก็เดาว่าจังหวะนี้อาจจะใช้ไม่ได้นะสำหรับสาย Assault เพื่อที่จะป้องกันตัวเองไม่ให้โดน damage ตอนเลื่อยประตูอยู่ หลังจากเลื่อยประตูบานที่ สอง เสร็จแล้วเราจะต้องลงไปชั้นหนึ่งเพื่อเลื่อยประตูบานสุดท้ายนะฮะ จะสังเกตได้ว่ามีมี Objective Quest ขึ้น แล้วก็มีตัวละคร Enemy ตัวหนึ่งที่มีเป้าอยู่บนหัวนะฮะ ทันทีที่เราเลื่อยประตูเสร็จนะครับ ให้วิ่งไปซ้ายมือเพื่อไปยังเป้าหมายนี้โดยทันทีนะฮะ เราจะไม่ยื้อเราจะไม่วอกแวกไปทางอื่นนะฮะ เนื่องจากว่ามันมีJuggernaut โผล่มาด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วเอาจริงๆผมไม่อยากให้คุณดู spoil ไปมากกว่านี้นะครับผม ผมขอจบวิดีโอลงแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน ก็เป็นว่าถ้าเกิดใครชอบผมทำไกด์แบบนี้มากกว่าดูผมเล่นห่วยๆในไลฟ์คอมเมนต์บอกแล้วเป็นกำลังใจกันได้นะครับ เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วยังไงเราเจอในวิดีโอถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ